สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ปางช้างแม่สานะครับ เราจะมาให้อาหารช้างกัน คือวันนี้ฝนตกนะทุกคน น้ำก็คือจะแบบเป็นสีชามากนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้ออาหารกันตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้ช้างกัน ครับ ตอนนี้เราก็ได้อาหารช้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ช้างกันนะทุกคน ดูว่าน้องจะแบบอยากกินของเราไหมนะทุกคน เราไปดูกันเลยนะครับ น้อง
เอาตังเงินสดมาเราเคยให้
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้อาหารน้องกันนะครับตะกร้านี้100น้องเสียงดังมากลองตัวเล็กก่อนแล้วกันเนาะ ต้อง
ไม่อะเราให้เอง
อ่ะได้แล้ว น้องพ่นลม
เองไปไกลเอง
น้อง ที่โชคดีให้โชคดีกินเยอะๆ อ่ะ อันนู้นชื่ออะไรครับ น้ำเพชรโชคดี อยากจับงวงอ่ะ
สามคนเลย
อันนู้นชื่ออะไรอันนู้นแก่แล้วเหรอ
แม่มูล ยายมูล
ยาย มาให้ยายบ้างมาให้ยาย ชื่อยายเป็นยายอายุเยอะแล้วเหรอครับ อันนี้ให้ยากมากนะทุกคน
ปล่อยองค์
เหรอ ลอง ยังไงนะ
เดี๋ยวมันจะรุดเอง
เฮ้ย เอา ไม่ได้เอาใหม่ ทุกคน ให้ยายมั่ง
แม่มูล
แม่มูลอันนี้ให้ตัวนู้นมี3ลูก โอ้อันนี้จะกินต่อ
ใส่ปากนี่
ไม่กล้า หมดแล้วเหลือกล้วย <laughs> น้องเต้นอ่ะน้องเต้นดูดิ อันนี้คือเรียกแขกมากเลยอ่ะตัวเนี้ย ใส่หัวใส่หัว ใส่หัว ใส่หัวนึกก็ใส่ดูดิใส่งวงด้วยเฮ้ย นี่ใส่งวงด้วย พอให้ไปมันก็จะชินนะทุกคนมันก็จะไม่กลัวหมดแล้ว พอเราจะเอาสับปะรดมาให้น้องอีกลูกหนึ่งนะครับ น้องมาดูด ดูด อี น้อง อ่ะ ดึงกับน้องไม่ไหวนะ
มาแล้วมาแล้วมา
มาแล้ว อันนี้มันตัวใหญ่อ่ะ น้องตัวใหญ่มากอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะตัวเนี้ย วันเพน สวัสดีก่อน สวัสดีได้ไหม มันนั่งมองสวัสดีอ่ะดูดิฮะ อยู่ตรงนี้เหรอ ให้มันกอด
เออมันก็
วันเพนเดือน12บ๊ายบาย โอเคทุกคนนี่คือความน่ารักของปางช้างแม่สานะครับทุกคนวันนี้เรามาที่แม่สาเนาะยังไม่เสียค่าเข้านะครับแล้วก็ค่าอาหารน้องเนี่ยตะกร้าละ100 บาทนะครับมาช่วยทำบุญแล้วก็สนับสนุนที่ปางช้างที่นี่นะครับก็มากันเยอะๆนะทุกคนช้างน่ารักมากที่นี่นะครับแล้วก็ควานช้างก็แบบดูแลเป็นอย่างดีนะครับ แล้วครับทุกคนเราก็มาต่อกันที่สวนเสือนะเราจะมาถ่ายรูปกับเสือขาวนะครับเสือขาวที่มีตัวเดียวเขาบอกมีตัวเดียวในไทยเป็นเสือขาวหิมะอะไรสักอย่างนะครับในเอเชียมี2ตัวมีในไทยกับมีในสิงคโปร์นะครับงั้นเราก็จะพลาดไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับเขาบอกว่าน้องเชื่องมากนะทุกคน จะไปดูว่า จะกล้าถ่ายไหมทุกคนแต่ว่าซื้อบัตรถ่ายที่เรียกบัตรจับมือนะบัตรถ่ายรูปกับน้องมาแล้วนะครับ900ทุกคนซึ่ง เหมือนราคาเต็มเขาจะเหมือนที่ป้ายเขาจะเป็น 1,800 นะครับแล้วก็มันลดเหลือ900นะครับเขาจะมีราคาถ่ายกับหลายหลายราคานะครับ300 400นะครับแล้วก็เสือขาว900นะครับ400ก็จะเป็นเสือโคร่งเสือเบงกอลตัวใหญ่นะครับแล้วก็900นี่เป็นเสือขาวที่มีตัวเดียวในไทยนะครับเราจะไปดูกันนะครับว่าน้องจะเป็นยังไงนะครับน้องเป็นผู้หญิงนะ
ใช่ครับ หลอกมัน
เอลซ่าหลับอยู่
เสือมันแค่มันโดนครั้งแรกมันก็กลัวแล้ว
เอลซ่าหลับอยู่
หลอกมาค่อย
โอเคทุกคนมาทางนี้
ๆนี่นะครับ
โอ้ยน้องตื่น อย่าร้องนะอย่าต้องข่มใจว่าอย่าร้อง นี่เราจะแปรงขนเอลซ่านะทุกคน
แปรงขนแรงๆหน่อยนะครับ ถ้าแปรงเบามันจะจั๊กจี้
อ๋อ
น้อง
อุ้ยแปรงเอลซ่า
น้องเอลซ่า แรงๆเลยครับ
โอ้ย
วายจักรจีจักรจี
เฮ้ยน้อง แรง
มึงเอา
แรงๆ
แรง
มันนี่เดี๋ยวกูโยน
เบาๆธรรมดาครับช้าๆโอเค
เอลซ่า
น่ากินครับการแปรงขนเนี่ยก็จะเหมือนมันเลียขน
อ๋อเพราะว่าลิ้นน้องสากอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ทำความสะอาด ใช่
อุ้ยเอลซ่าตื่น
ไม่เป็นไรครับตื่นแล้ว เพราะว่าตอนเย็นแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็แปรงขนเอลซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะให้เราจับ
นี่เต็มมือ เต็ม เต็มมือแบบนี้เลย
แรงๆนะครับ
เต็มมือ เต็มมือแล้ว
ทุกคนจะได้จับเอลซ่า
นี่ ไหม
เหมือนแมวเลย
เหมือนหมาเหมือนแมว
เอลซ่า
น้องเหมือนแมวเลย
ถ้าตัวเล็กนี่จะเหมือนแมวเลยครับผม
อยากอุ้มน้องอ่ะ
แต่น้องดูใหญ่มาก ได้จับเอลซ่าแล้วหนึ่งเดียวในไทยนะทุกคน
เห็นไหมน้องกินไก่
ไปเราจะเข้าไป ข้างในแล้วนะครับตอนนี้
ได้
ตอนนี้จะตื่นเต้นกว่าเดิม
นี่นะครับดูนะครับ
ป้อนอาหาร
เราจะเดินเข้าใกล้ๆเหมือน
อ่า
ช้างหน่อยจับตรงกลางๆ
ครับผม
เพื่อจะได้ง่ายจับหัว
ครับ
เวลาน้องกิน
เสือด้านนอกนี่จับหัวไม่ได้นะ
อ้าว
อิ่มเหรออิ่มแล้วน้องอิ่มแล้วไม่ยอมกิน
ยังนี่ไงเราก็ลูบ นี
จับขึ้นแบบ
่
โอ้ยจริงปะน่ะ
ลูบขึ้น
ถ้าเขาหยุด
กูน่าจะ
อ่ะลอง
แล้ว พี่ลองอีกทีไหม
เราถ่ายตัวนี้มุมนี้
ยังไงครับ
เข้าใกล้เลยครับ
ถนัดจับข้างไหน
หนูเข้าไปใกล้กับสองคนก่อน
ทางนี้
นะ
เข้าไปใกล้ๆสองคน
เดี๋ยวลองให้ก่อน
ประมาณนั้นแล้วให้ใกล้ๆปากมัน
นี้ทุกคนตื่นเต้นมาก
ให้เลยครับจับหัวจับหัว
ดีแล้วก็ลูบหัวเลยครับ
จับขึ้นครับจับขึ้น
โอ้ย
ลูบ
โอเคโอเค
เอลซ่า
เอาอยู่เอาคนเดียวนะ
หมดแล้วก็ตึงจับ
เอาคนเดียวคนเดียว
เอามือออกเลยนะครับ
รูปขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม คราวนี้คนเดียวเลย
คนเดียวเลยนะ
โอ้ไม่กล้าคนเดียวอ่ะ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย โอ้หาวก่อนหาวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงโอเคเข้ามาเลยครับ
พี่มาเป็นเพื่อนหน่อย เอลซ่า
ติดปากเลย เอาเวลาเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไม่กิน
มันตกไม่ใช่ครับมันมองที่อื่น
ไม่ยอมกินเอลซ่าไม่ยอมกินทุกคน
เอาเลยครับขึ้นอีกรอบ
มาแล้วโอเค
เอลซ่า
ลูบหัวเลยครับ นี่ ธรรมดาที่
<laughs> กลัว
กลัวอยู่
พี่ต้องมากับผมแล้ว
ได้เลยครับลูบเลยครับลูบเลย
ให้เลยจับเลยจับหัว
โอ้เอลซ่า <laughs>
ถ่ายรูปสิเข้าไปยืนใกล้
เอาไก่หมดแล้ว
ค้างไว้
เหรอ
เดี๋ยวก่อน
ก็เรา
เอาไปก่อนไปไกลก่อนไปไกลก่อน
ต้องให้กินไก่ก่อน
เอลซ่า
พอน้องกินแล้วก็ลูบเลย
ๆ
ตอนนี้เอลซ่าโดนบังคับให้มีคู่ครอง
ไม่มาไม่มา
<laughs> อยู่ตรงนู้นนะทุกคน เมื่อกี้คือแบบตื่นเต้นมากมือไม้สั่น
อุณหภูมิในร่างกายประมาณ40
จะเป็น น้องก็จะเป็นลมก่อน
ตื่นเต้นมากทุกคนเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะทุกคนให้ทุกคนลองมานะแบบดีมากจริงๆใช่ครับ Tiger Kingdom นะครับ เอลซ่ามากๆทุกคนอุ้ย
โอ้
เขาบอกว่าเป็นวิธีทักทายเสือนะอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้ย
เอลซ่าดูดิทุกคน
เราจะอยู่ด้านหลังนะครับ
ดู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  โอเคนะครับทุกคนเราก็ได้ถ่ายรูปกับน้องเอลซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้องน่ารักมาก
ฝากไว้ด้วยนะครับTiger Kingdom นะครับเชียงใหม่อยู่ปตท.แม่ริม
ใช่
ทางแยกปตท.แม่ริมนะครับทุกคน
เอลซ่า
น้องน่ารักมากนะครับเอลซ่านะครับหนึ่งเดียวในไทยด้วยนะที่สามารถจับแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็ในเอเชียมี2ที่อีกที่นึงอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ
เอลซ่า เอลซ่า เอลซ่า
ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปอย่างนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เอลซ่าด้วยนี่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 นะครับบ๊ายบาย